กะขอให้ลูกมีความสุข
ครับ
อืม
มากๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ
ก็หลายคนคงไม่รู้จักว่าทำไมคือคือเด็กมารู้จักกับนกพงศกรนะครับกะบอกเลยว่าเขาเขามา
อาจารย์เฮ็ดดนตรีโศกๆเนี่ยค่ะ
เอารถเอาไม้จากปากมึงดูจากบาทดู
<laughs> ที่โศกโศกที่
ไม่คืออยากจะบอกว่าเชื่อบอเขาเป็นคนเดียว เขาเป็นคนเดียวที่บ่ให้หนูขาตัวตาย เชื่อไหมเพราะวินาทีนั้นคือหนูมีความทุกข์มาก
ครับ
บักฮานี่ขึ้นรถน้ำกูประมาณหานาทีนี่แหละว่าให้กูบรรลุโดโสดาบันมันป่านมันเป็นพุทธพระพุทธเจ้าอีหลีจริงๆนกก็เลยกลายเป็นแบบว่า นกก็เลยรักนกมาตลอด จนฮอดว่า แฟนเก่าหนูนะ
อืม
ไปปล่อยข่าวว่านัวกับนกเป็นแฟนกัน แต่ไม่ใช่ แต่นกอ่ะ คือคนที่ทำให้นัวอยู่บนโลกนี้ต่อได้ จริงๆทำไมถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ธุรกิจการงานทุกอย่างทำไมนุถึงยอมเพื่อนก เพราะนุคิดว่าบนโลกนี้น่ะ ตอนที่ตัวเองแบบความรู้สึกไม่ดีแล้วไม่อยากได้อะไรเลย งั้นทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็ให้เธอ จริงๆแล้วจนถึงวันหนึ่งที่ของยากลำบาก เชื่อไหมว่า นกไม่เคยทิ้งนูเลยเหตุวงทุกยากลำบากถือเขาประจานเว้าโน่นนี่นั่นทำให้วงจะต้องไปต่อไม่ได้ แต่เชื่อไหมว่า นกเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งนูเลย เขาเป็นคนที่นูบอกเลยนะ แล้วก็นูบอกผ่านไลฟ์สดเลยว่าไผกันแล้วแต่ใครที่จะคิดทำลายนกพงศกร พวกคุณบุญไม่ถึงทำลายเขาไม่ได้ พอข่อยแม่ข่อย พอเขาแม่เขา นิสัยเดียวกันไม่ใช่หอยก็ไม่ใช่พิมพ์แม่ข่อยนี่ คือกันคือกัน ใครจะทำลายนกพงศกร เชิญ แต่นุบอกได้คำเดียวเลยนะ คุณจะไปพูดอะไรให้ร้ายพงศกรก็ช่าง นุจะบอกเลยว่าเขาเจ้าของเบิร์ด เพราะอะไรรู้ไหม พงศกรเป็นคนมีบุญ ใครที่พูดให้ร้ายพงศกรฉันบอกเลยนะเขาคือคนมีบุญจริงๆ ถ้าเขาไม่มีบุญ วงบ่ขึ้นมาแบบนี้ดอก
สวดสวดพี่น้อง
เอาสิ บารมีเขาไหมสร้างหอละข้างเป็นหอ วันนี้วันเกิดเขาแท้ๆเฮ็ดไล่สดแทนที่ส่งเงินเข้ากระเป๋าเจ้าของ แต่ช่วยเหลือคนตอนนี้น้องอุ้มกี่คนห้าสิบคนใช่ไหมลูก ห้าสิบหกสิบคนในตำบลที่ทุกตกทุกได้ยาก ฉะนั้นแล้ว ปากหมาหมาใครก็ช่าง ที่จะพูดทำร้ายพงศกร หนูบอกเลยเลย เข้าตัวเองทั้งหมด จำไว้เลยนะ ฉันคือคนแรก ใครก็ช่างที่จะทำร้ายพงศกร ฉันจะปกป้องให้ที่สุด เพราะนี่คือคนที่ มือที่ฉันลำบาก แต่เขาบ่เคยถิ่มฉันเลย วันที่ฉันมี ฉัน ก็ดูแลเขา ในฐานะที่เป็นลูกเป็นน้องเป็นคนที่ฉันรักที่สุดในชีวิต เป็นคนที่ให้ชีวิตฉัน ที่ได้กลับมาเป็นคน ใครไม่รู้อันนี้นุจะบอกเลยว่าเขาคือคนที่ ให้ชีวิตหนูอีหลี ในวันที่ หนูลำบาก ฉันไม่ได้ลำบากเงินนะ เมื่อที่พ่อเขาฉันมีเงินติดบัญชีอยู่เจ็ดล้าน แต่ กูคือทุกข์แท้ กูคือลำบากแท้ แต่ ฉันเจอคนคนนี้น่ะ แล้วทำไมทำให้ฉัน เป็นคนขึ้นมาได้อ่ะ
ครับ
คือฉันลำบากจริงๆอ่ะในวันนั้นน่ะ ฉันไม่ได้ลำบากเงินนะแต่ฉันลำบากใจที่จะอยู่เป็นคนต่อไป แต่คนคนนี้น่ะกลายเป็นคนที่ทำให้ฉันแบบ เอออีหยังก็สร้างมึงเชื่อไหมว่า คนคนนี้แหละเป็นคนเดียวที่ฉันไม่เคยคิด ไม่เคยคิด เรื่อง เรื่องเงินเรื่องข้ามเรื่องหยังกะสร้าง แต่ฉันทำเพื่อเขาทุกอย่าง มีคนถามว่า ไปงาน ทำไมไม่จ้างคนขับรถ ฉันจะบอกว่า ฉันคือคนที่รักษาชีวิตเขาเพื่อทุกๆคน
อันนี้คือความจริงพี่น้องครับเมื่อนั้นไปล่ำโคราชขอมีงานเอเบียนกับนกพงศกรอยู่เส้นทางอุดร เหยียบรถสองร้อยยี่สิบ คอยหายใจบ่อิ่ม ขี่กับบ่ได้ขี่ปวดเหี่ยวจนว่าหีโหดเบิด ปากกับบ่ออกคอยกับบ่กล้าบอกแล้วจอด เพราะว่าห่วงน้ำงาน
เจตุล
ห่วง ห่วงบ่ห่วงแลนน้ำแลนไปน้ำทางฉันจะโทรถามทุกคนผู้ไฟหอยแล้วไป พี่อุ้ยไฟเราเสร็จยัง ข้างหลังอ่ะเป็นไงขนเราเสร็จยังฉันห่วงงานมาก ห่วงห่วงทุกคนเป็นไงแดนเซอร์เรามีที่อาบน้ำไหมไหมมีอะไรไหม บางงานที่เราไปมันลำบากใช่ไหม คือไม่ใช่พี่ไม่ลำบากด้วยนะ พี่รู้สึก คือแบบผู้จัดทำไมไม่ดูแลเรา คือเราเอาง่ายๆว่าไม่ใช่พี่ห่วงโน่นนี่นั่นพี่ห่วงทุกๆคน นะครับนกก็บอกว่าแม่ถามหน่อยผู้จัดทำไมไม่เอา รถมาให้เราทำไมลูกน้องๆเราทำไมไม่ไม่อาบไม่ได้อาบน้ำไม่ได้โน่นนี่นั่น
รถของน้ำ
คือพวกเราห่วง นะครับ แต่คือจะบอกว่า ใครจะถามว่าหนูรักนกยังไง หนูบอกได้เลยว่าเขาคือ เทวดาผู้หนึ่ง ที่ทำให้หนูน่ะ มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้จริงๆ จริงๆ
เศร้าให้ใส่ท้องได้แล้ว
ก็สิได้ท่องปอบเงยเนาะ
บอ ใช่แล้วอีกอย่างคือที่เราไปกันได้นะ เขาคนนี้น่ะ นิสัยคือกัน เสียอย่างเดียว
อืม
หนูเป็นคนเจ้าชู้ของเขา
อืม
เขาเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียว
อืม
เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว
อืมอืม
กูก็ยอมรับว่ากูเจ้าชู้ละ